สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยววัดสองพี่น้องพระอารามหลวง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วัดสองพี่น้องเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่แต่โบราณ มีอายุมากกว่าสามร้อยปีแล้วนะครับ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชหรือสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ชื่อสองพี่น้องนี้ สันนิษฐานกันว่าน่าจะมาจาก ช้างสองเชือก ที่เดินทางมาหากิน ในบริเวณนั้น บ่อยครั้ง จนกระทั่งพื้นที่กลายเป็นพื้นที่ลุ่ม และกลายเป็นคลองในที่สุดเรียกว่าคลอง สองพี่น้อง วัดนี้มีความสำคัญที่เกี่ยวเนื่องด้วย พระสงฆ์รูปสำคัญหลายรูป เช่นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชบุญวัดโพท่าเตียน ก็เคยผนวดที่ วัดแห่งนี้ หรือพระเดชพระคุณพระเทพมงคลมุนี หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็อุปสมบทที่วัดสองพี่น้องแห่งนี้ นอกจากนั้นยังมี พระเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวอำเภอสองพี่น้องตั้งแต่อดีต นั่นก็คือ หลวงพ่อเหนี่ยงอินทโชโตหรือพระ วินิยานุโยคซึ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ของ หลวงพ่อสดจันทสโร แล้วก็ยังมีหลวงพ่อโหน่งอินทสุวรรณโนซึ่งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ก็อยู่ที่วัดสองพี่น้องแห่งนี้นะครับ นอกจากนั้น สุนทรภู่ ครูกวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ก็ได้เคยเดินทางผ่านมาทางนี้และเคยมาพักแรมที่วัดแห่งนี้ ได้มีบันทึกเอาไว้ในนิราศสุพรรณตอนหนึ่งว่า สวงเจ้าพร้าวอ่อนกล้วยด้วยเอ่ย เชิญพี่น้องสองเสวย สว่างร้อน แรกมาอย่าถือเลยลุกระโทษโปรดพ่อ ขอแร่แม่เกล็ดก้อน กับเต้าเจ้าอย่าง วัดแห่งนี้มีศิลปะ วัตถุ ปูชนียวัตถุต่างๆที่ งดงาม หลายส่วนด้วยกันเช่นพระอุโบสถก็เป็นศิลปะในสมัยอยุธยาตอนปลาย ด้านในของพระอุโบสถก็เป็นที่ประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย ด้านหน้าพระอุโบสถก็มีพระเจดีย์ มีพระวิหาร มีพระพุทธรูป ปางไสยญาติหรือพระนอนองค์ใหญ่อยู่ที่วัดแห่งนี้ ยังมีที่บรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชปุ่น อยู่ที่วัดสองพี่น้องแห่งนี้ด้วยนะครับ นี่คือพระอารามหลวงอีกแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดสุพรรณบุรี หากท่านมีโอกาสได้ผ่านไป ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเชิญแวะไปที่ วัดสองพี่น้องพระอารามหลวงที่สำคัญแห่งนี้ของจังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ